What are you doing for the holiday?
เราอยากเล่น Invisible อะ ถ้าเราเล่น Invisible มันต้อง มันต้อง ทุกคนต้องแบกเราจนมาก มากกว่าหลังอะที่หัก ทำไงดีอะหรือว่าเราควรจะเล่นพิกซี่
Now you got it.
ฮู้ หอย อู้กอเลเดอร์ อีโบนี่มาแมงอีโต้ คนนี้เขาอยู่กิลด์เดียวกับเรานี่ คุณพญามาร แอสการ์ด ไม่ใช่ ผู้คน โอ้ ล็อกเก็ต โอ้โห ล็อกเก็ต โอ้ย น่าจะหยิบเซอร์ซีมาเมื่อกี้ เอ้า เมาส์ คุณพญามารนี่ใช่เขาเป็น เราเจอเขาในตะลุม ตะลุมบอล แต่ก่อนเนี้ยแบบเล่นแต่ตะลุมบอลใช่ปะ โดนด่าไปทีนึง <laughs> ไม่เล่นเลย แบบว่า ได้ ได้สุ่มได้แต่แบบ ตัวป่าอะไรเงี้ย ป่า ป่าสองตัวอะไรเงี้ย แล้วเราก็เล่นไม่เป็นใช่ปะ เพราะว่าเราเล่นตัวเป็นน้อยมาก พอ พอไปเล่นตะลุมบอลมันก็เลยแบบเล่นไม่ได้ เพราะว่าตัวอื่นเราก็เล่นไม่ได้ แล้วก็โดนด่าว่าแบบ เออ อย่างนั้นอย่าง นี้อะไรเงี้ย
The world is full of wonders,
เราก็เลยแบบ ว่า
and one of them is me.
ฮู้ไม่เล่นแล้วอะไร เมื่อกี้เราเห็นอะ เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็นนะ อ้าว อ้าว เต็มเลย เดี๋ยว เราไม่ได้ตั้งใจมาตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้มันเด้งมาโดนอะ โว้ คุณมาสาเดินอย่างไว อุ้ย อย่าเข้ามา เข้ามาทำไมเนี่ย เข้ามาทำไม อุ้ย คุณเมเดย์ สุดยอด
Many more to come.
ขอบคุณครับ
Enemy down.
อุ้ย ขอบคุณครับ เออ เมื่อกี้ใครทำอะไรบ้างอะ <laughs> งง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเล่นได้อยู่ เอาแยะ สักพักหนึ่งก็จะร้องหาคนช่วย อุ้ย อีโพนี่มามา คุณเมเดย์เขาเจอใครอะ คนข้างบนคือใครอะ โกไลเดอร์ หูย โกไลเดอร์มันเล่นยากอะ เราแบบขับไปตายอะ อะไร
There's an enemy down.
อ๋อ เรานึกออกแล้ว
Help here.
เรานึกออกแล้ว <laughs> เราเราพูดคำว่านึกออกแล้วก็คือ
There's an enemy down.
โอ้ เหมือนเราเคยดู
We're down a hero.
ดูช่องใครอะ ที่เขาสอนเล่น Ancient One อะ หรือว่าจะเป็นช่องคุณเมดี <laughs> คือมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่น Ancient One อะไรเงี้ย เอื้อ อุ้ย เข้าไปทำไม งงปะ โอ้ย เอาเราพูดถึงไหนละ <laughs> เราพูดถึงว่าเราไปดู คือมันมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเรา โอ้โห เออมันมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่น Ancient One เฮ้ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่
Double K O!
มันไม่ใช่วันที่เราอยากเล่น Ancient One เราอยากเล่น Phoenix อุ้ยเขาจะตาย
Down! Double K O!
อุ้ยเก่งมากคุณมาซา
Start!
วิ่ฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนอีกแล้วนะ <laughs> ล็อกเก็ตมาทำให้เราลืมบทนะเนี่ย เราหมายถึงว่าเราจะเล่น Ancient One เอ้ยไม่ใช่ เราจะเล่น Phoenix เออ เราจะเล่น Phoenix แล้วเราก็เลยไปหาดูว่าวิธีการเล่น Phoenix อ่ะ มันต้องเล่นยังไง แล้วเราก็เจอ อุ้ย แล้วเราก็เจอคุณ MAYDAY อยู่ในนั้นน่ะ รับบทเป็น Ancient One ที่สู้กับ Phoenix อืม นึกออกละ ใช่ แต่ว่าพูดไม่จบสักทีเลย เพราะว่า อุ้ย <laughs> ทำไมโหดจัง โอ้แต่ว่า
We're down a hero!
กูจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร
Incredible! Rampage!
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เขาตายไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะร่างเขาคือใครอ่ะ อ๋อ แรคคูน
We got one of their turrets!
ตกลงแล้ววันนั้นเราดูช่องใคร <laughs> เยี่ยม วิ่เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ
We got one of their turrets!
โอ้สุดยอดเลย
One of their turrets!
โอ
Legendary!
้
すごいですね。 I can hardly believe my eyes. Legend of a Steam Age? Why, yes, I am!
โอ้ย หุย Ghost Rider มันเล่นยากนะ เออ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 เล่น Ghost Rider ไม่ได้สักทีเลยเราอะแพรรี่ไวยพร ขอ ขอเราทำแบบเมื่อกี้อีกได้ไหม โอ้ย
Want to go? We're down a hero.
ไม่ได้ดู <coughs> เราไม่ได้มีเรื่องที่พูดค้างไว้ใช่ไหม <laughs> ไปถ่ายทอดสดตรงนู้นดีกว่า สวัสดีครับ
We're down a hero!
งั้นเหรอ วู
Legendary!
้
すごいですね。 I can hardly believe my eyes!
Legendary ไปแล้ว อ่ะ
Double K O! Easy!
จริงปะเนี่ย งอยขอโทษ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 ถอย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 แล้วถอยแล้วถอยแล้วขอโทษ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  อุ้ย ตกใจหมดเลย
Got one of their turrets. We're down a hero.
อย่า อย่า
The Soul Dagger wants you!
ไม่ <laughs> ช่วยด้วยโดนรถชน
すごいですね。
คุณมา ซา
I can hardly believe my eyes.
เอ้ย
Legendary! すごいですね。I can hardly believe my eyes.
<laughs> มี รถชนมีรถชนอยู่ตรงนั้นน่ะ โห
すごいですね。I can hardly believe my eyes.
ไม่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 อย่าเพิ่งเข้ามาตีเราอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าอย่าอย่า อย่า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 โอ๊ยไม่ได้อย่าทำแบบนี้อย่าจะตาย โอ้ยเกือบตาย
We got one of their turrets.
เย้
There's an enemy down.
โอ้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 เอื้อเอื้อ ขอแฟรี่อวยพรหน่อยสิ เย่ นี่ถ้าเราโดนอะไรสักอย่างมาสะกิดเช่นโกไลเดอร์ขับรถมอเตอร์ไซค์มาชนนะเราจะตาย
Just a little sprinkle. I can hardly believe my eyes.
คุณ คุณเมเดคุณเมเดเขาอยู่ไหนอะอยู่ในนู้นเหรอ
Got one of their turrets.
จริงปะเนี่ย ก็คืออยู่ในนู้นเลยเหรอ ขอเข้าไปดูหน่อยอ๋อ
Oh, the streak is broken. Double K O.
เฮ้ย
Down goes their inhibitor tower.
เฮ้ย
We've got backup.
อีคือโซ
We got one of their turrets.
ถอยเขาถอยเขาถอยเขาเขาไปช่วยคุณมาสาทันไหม อุ้ยสุดยอด
すごいですね。
สุดยอดสุดยอดสุ ดยอด
I can hardly believe my eyes.
อ้า
The Soul Dagger wants you.
คุณมาซา อ๋อ คุณมาซาออกล้างได้ไหม
The streak is broken.
โอ้ยไม่ทัน ไม่ <laughs> คุณเอ็มซี ใครอะใครอยู่ตรงนั้นอะโอแม่ละโอแม่ปะ
We're down a hero.
อื อ โอ้ยคนนี้เขาก็ขับเก่งอะเนี่ย
Victory streak.
เฮ้ย ไม่ no ยา
I don't want to go.
<laughs> โอ
There's an enemy down.
้
Great start.
เอาอีก
Hold on, I'll support you.
อุ้ยแต่ว่าคุณ
Hold on, I'll support you.
Double K O.
โอ
Streak is broken.
้
You're unstoppable.
ยอดเยี่ยมเกินไปแล้ว
There's an enemy down. No mercy. Nice.
Nice
Victory streak. We're down a hero.
ทุกคน <laughs> ก็จะ ก็ จะชนคุณ
Help here!
เอ็ม ซี ได้เลย คุณ เอ็ม ซี ตายปะ
Our turret is gone!
โอ้ทำแบบนั้นเราก็จะตายกันหมดเพราะ ว่า
We're down a hero. Just I don't want to Behold the might of a warrior woman.
อื อ แรมเพจไปแล้ว โอ้โหยิงไม่เข้าเลย เก็บหมดแน่เลย
Amazing!
สาม
Nice.
สี่
<sighs>
Quadra kill pentakill วู้อุ้ย
Streak is broken.
อ่าอุ้ยกูกลัวเลยนะเขาเก่งอันเนี้ยคิวต้องแปดอะอย่าเข้ามาใกล้นะ อย่าเข้ามานะ War Machine เรียกว่า Machine ก่อนเฮ้ยโดนอะไรอ่ะโดนลูกตุ้มแมกนีโตเหรอแฟรี่ไว้ความครับ
Help here! Double K O! Victory streak!
สุดยอดเฮ้ยใครเนี่ย
The streak is broken!
Behold the might of a warrior woman.
Nice assist! There's an enemy down!
วู้เฮ้ยกลัวมาใส่กลัวไรเดอร์อะอ่ะนั่นไงเขาเริ่มขับแล้วเขาเริ่มขับแล้วเขา ขับไปชน
We're down a hero!
เขาขับไปชน War Machine เลยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเอาล่ะเอาล่ะคุณมาซาออกมาเร็วมาออกมาเร็วออกมา
Victory streak!
เข้ามาเลย <laughs> เอาชิมระเบิด
There's an enemy down!
อู้อุ้ย Ghost Rider น่ากลัวนะเนี่ยเก่งอ่ะคือเราเดินเป็นไกด์เลยเอาคุณ เอ็ม ซี เออไม่ใช่คุณวอลแมคุณ เอ็ม ซี คุณทุกคนคุณคนนั้นคุณคนนี้
Amazing! There's an enemy down!
The Soul Dagger wants you!
อุ้ยอุ้ยทำไมเก่งจังอ่ะไม่นะเขาถอยก่อน
Hold on, I'll support you.
น่าสนใจอ่ะคือเราเล่นไม่ได้ไงตัวไหนที่เราเล่นไม่ได้ก็จะกลายเป็นแบบว่า อ่ะโอ
Victory streak!
้โอ้น่าสนใจไปหมดเราจะไม่ไปตีเซอร์เหรอตีเซอร์ไหมอ่ะแต่ว่าเราต้องคิดอืม
Just a little sprinkle.
เฮ้ย
I don't want to.
โอ้ย เก่งอ่ะ
Oh.
สุดยอดตายแน่เลยวอลแมทเฮ้ยอยากดู Ghost Rider อ่ะ
There's an enemy down!
อุ้ยสุดยอด สามสิบเจ็ดนี่ <laughs> เกือบยี่สิบอะไปคุณเมเดคิว ไม่นะ
Down a hero!
ตุย ระวังอ้า <laughs> อุ้ยเรามาแล้ว คุณเมเด
Rampage! No mercy!
No mercy นะ เราไม่อยากได้เซอร์อะ <laughs> เราไม่อยากได้เลย เราไม่อยากเป็นคนได้เลยอะ คือเราไม่รู้ว่าต้องปล่อยตรงไหน คือแบบ คือแบบมันต้องคิดใช่ไหม
There's an enemy down!
เราขอไปที่อวยพรหน่อยดิ <laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ย ตกใจ
Victory Streak!
อุ้ยก็เลยเดอร์เก่งอะเนี่ย
Took out one of their turrets! The Soul Dagger wants you!
อุ้ยก็เลยเดอร์ ยอดเลยแฟรี่อวยพรไปอีก
Amazing!
Amazing ไปแล้วอะอ้า
Streak is broken!
<laughs>
We're down a hero!
แล้ว มาแล้วดูเลือดผมสิ <laughs> เกือบตายแน่ เฮ้ย โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ